คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีเห็นชอบกับ สี่ ประเด็นข้อเสนอแนวคิดของภาคเอกชน นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีที่ห้องประชุมทานตะวันชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยมีคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมครับทางนี้เพื่อรับทราบสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจการคลังของจังหวัดลพบุรีสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดลพบุรีและสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีนอกจากนี้ยังมีการพิจารณาโครงการผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี จังหวัดลพบุรีที่สภาหอการค้าจังหวัดลพบุรีเสนอการจัดตั้งห้องแลบตรวจสินค้าด้านการเกษตรและปศุสัตว์การพัฒนาจังหวัดลพบุรีให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม บี ซี จี และการสมัครบัตรสมาชิกอุตสาหกรรม เอฟ ที แอล ลพบุรี Member Club ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีเสนอ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่ามติที่ประชุมของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีเห็นชอบกับการเสนอโครงการกิจกรรมของสภาหอการค้าจังหวัดลพบุรีและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีทั้งสี่ประเด็นประเด็นที่สำคัญจะมีการผลักดันอย่างเร่งด่วนคือการจัดตั้งห้องแลบตรวจสินค้าด้านการเกษตรและปศุสัตว์เพื่อให้ผู้ประกอบการด้านการเกษตรและปศุสัตว์นำสินค้าหรือผลผลิตเข้าตรวจสอบก่อนนำออกจำหน่ายเป็นการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของตลาดครับ